อันนี้ก็ Jazz Japan นะ
นี่มาดู
หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักมันหน้าตาเหมือน Jazz G แหละ
Jazz Japan นี่มันต่างกับของไทยยังไง
Jazz Japan เนี่ยถ้าตามตำราแล้วเขาบอกว่ามันคือแจ๊สที่
บังฟิก จ้ะ
ในช่วงนั้นที่น้ำท่วมปี 54เขาว่ามันเพราะว่าโรงงานที่ไทยผลิตไม่ได้
เขาว่าเข้ามาทั้งคัน น้ำมันท่วม
เขาก็เลยเอาแจ๊สที่จากต่างประเทศมาขาย
เรียกว่านำเข้าทั้งคัน ปกติแจ๊สอ่ะมันประกอบในไทย
Jazz Japan
แต่ช่วงนั้นโรงงานน้ำท่วม
ใช่ครับมันก็เลยเป็นนี่แหละที่เขาเรียกพิษเนี่ยครับที่อารมณ์คล้ายๆเกือบน่าจะผมไม่มั่นใจว่าทั้งหมดหรือยังที่เป็นของญี่ปุ่นนะ Japan มี Jazz Japan น่าจะมีอยู่2สเปค ฮะมีสเปคที่เป็นวิทยุธรรมดาแล้วก็เป็นวิทยุไพโอเนียถ้าเป็นวิทยุธรรมดาเนี่ยเป็น
เนี่ย นาน
gen แรกเนี่ยวิทยุเหมือนบ้านเรานะจะมี multifunction ตรงนี้
multifunction
ใช่ครับ
แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอล
แล้วก็จะมีแล้วดิจิตอลแล้วก็จะมี paddle shift
paddle shift ด้วย
มันจะเห็นเลขตัวถัง มันจะเขียนเลยครับ
ไหนอะ
JHM นี่ครับเห็นไหม
อ๋อ
เพจดำ
เพจดำไม่เหมือนไทย
เพจดำ บ้านเราเพจเขียว
ใช่ครับ
เราจะเขียนตัวถังว่าถ้าเป็นบ้านเราจะเขียน MRHG